คู่ควงคัมแบ็กวงการบันเทิง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ใครหลายๆคนต่างก็รู้จักและชื่นชอบ ทั้งยังน่ารักและมีโมเมนต์หวานให้เห็นเรื่อยๆ แม้จะลูกสามแล้วก็ตามระหว่างฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงษ์และฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์บอกเลยค่ะว่าคู่นี้มีแต่คนอิจฉาเพราะสวยหล่อทั้งคู่ ลูกๆก็หน้าตาดี ดี เอ็น เอ เป๊ะเวอร์กันทั้งบ้าน เราก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานของพวกเขาเท่าไหร่ ล่าสุดมีข่าวดีที่ทั้งคู่คัมแบ็กวงการบันเทิง เนื่องจากลูกๆก็โตกันหมดแล้ว สาวฮาน่าซึ่งที่หยุดรับงานละครมาเจ็ดปี ก็เริ่มคิดถึงบรรยากาศกองถ่าย บอกว่าที่ผ่านมาก็อยู่บ้านเฉยๆ นั่งรอลูกกลับบ้าน ลูกไปเรียน ก็คิดถึงการทำงาน ตอนนี้ก็กลับมารับงานแล้ว และจ้างได้หมดเลย สามีก็กลับมารับงานมากขึ้น จากปกติสามีจะไม่ค่อยยอมออกจากบ้านค่ะ